และที่สำคัญเลยคลิปนี้ของเราตั้งงบประมาณไม่สูงมากก็คือไม่น่าจะเกิน 2,000 รูบี้เพราะว่าหลังจากนี้ ก็สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers แต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น อยากจะฟาร์มแบบออฟไลน์แต่ก็ทำไม่ได้ วันนี้ผมมีแอปดีๆจะมานำเสนอ ก็เป็นทางด้านของแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุดแถมยังสามารถฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ได้อีกด้วย ซึ่งทางแอป UgPhone มีระบบที่สามารถปล่อยให้บอทฟาร์มได้ทั้งวัน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด เพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์แถมยังไม่พอสามารถปิดอินเทอร์เน็ตฟาร์มได้อีกด้วยทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยฟาร์มได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเอง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท สำหรับวิธีในการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android หรือใครจะไปตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้ description ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับผู้ใช้ใหม่สามารถกรอกโค้ด line22 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาตามล่าเกียร์ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดในรอบนี้แล้วและผมอยากจะได้มากๆซึ่งเกียร์ที่ผมอยากจะได้ตู้เพิ่มโอกาสยังไม่เพิ่มเลยผมอยากจะได้เป็นชิ้นนี้จะเป็นอิจิคาตะ special ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้จะให้ค่าเป็นอัปเกรดธาตุมาให้ผมแต่ว่าตอนที่ผมเข้าเกมตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ชิ้นนี้ยังไม่มาผมก็เลยจำใจที่จะต้องเปิดเป็นเกียร์ตู้บนแทนนั่นเองเพราะว่าเกียร์ตู้บนก็เป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเกียร์ธาตุไฟกับเกียร์ธาตุน้ำซึ่ง2ชิ้นนี้ให้ค่าอัปเกรดธาตุมาเหมือนกันเลยผมอยากจะได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าในรอบนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่200 ruby แรกกันเลยดีกว่าว่าผมจะเกิดหรือผมจะดับก็มาลุ้นกันที่200 ruby แรกกันเลยซึ่งในตู้นี้มีโอกาสที่เราจะได้เกียร์ธาตุมืดเหมือนกันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงที่ผมเปิดมันจะมีแบบโอกาสจะได้กับเขาหรือเปล่าก็มาลุ้นกันเลยรอบนี้มาโอ้โหชิ้นแรกผมได้เป็นกระเป๋า6ดาวแบบนี้ชิ้นต่อไปผมไม่คาดหวังแล้วแหละนี่ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังรอบนี้ก็ตามสภาพเลยโอ้โหรอบนี้น่าจะเกลือจริงๆแหละและที่สำคัญเลยคลิปนี้ของเราตั้งงบประมาณไม่สูงมากก็คือไม่น่าจะเกิน 2,000 รูบี้เพราะว่าหลังจากนี้ผมอยากจะเอาไปเปิดในรอบของเกียร์คริสต์มาสมากกว่าเพราะว่าในรอบของเกียร์คริสต์มาสมันการันตีเกียร์5ดาว6ดาวและผมอยากจะได้เป็นกรณีพิเศษผมก็เลยอยากจะดอง ruby หลังจากนี้ไปเปิดคริสต์มาสโอ้โห ตะกี้เป็น 6 ดาวรอบนี้ดันให้ผมมาเป็น 5 ดาว ID นี้น่าจะจบแล้วแหละ ก็ตามนั้นเลย โอ้โห ID นี้แอบเสียใจเหมือนกัน กะว่าจะมาตามล่าเป็นเกียร์ธาตุมืดให้กับ ID แต่สุดท้ายก็ดันเปิดไม่ได้ เดี๋ยวผมขอทำการเสก ruby เพิ่มอีกนิดนึง เอาละถ้าผมยังเปิดไม่ได้ ผมก็จะเสก ruby แล้วก็เปิดต่อไปเปิดจนกว่าจะได้มา 200 ruby ในรอบนี้ ผมขอ all in ตู้กาชาตู้นี้เลยละกัน ขอสักชิ้นหนึ่งผมขอเกียร์หน้าตู้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้ แว่นตาก็ดี เพราะว่าผมจะเอามาติดให้กับสายพลัง โอ้โห เรียบร้อย ชิ้นแรกได้เป็น มงกุฎรูปหัวใจ ชิ้นต่อไปเป็นหน้ากากหุ่นยนต์แบบนี้ก็ไม่ต้องถามแล้วแหละว่าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร โอ้โห เสียดายมากๆ ถ้ามันเป็นเกียร์พวกแบบเหล้าโรงเตี๊ยมก็ยังพอทน แต่ว่าเป็นคาถาราชินีแซลลี่ผมว่ายุคนี้แล้วมันไม่น่าจะได้ใช้งานแล้วแหละ มา โอ้โห ไม้คาถามาอีกแล้วชิ้นที่ 2สำหรับคลิปนี้เรียบร้อยตะกี้นึกว่าจะได้เป็นเกียร์อะไรดีๆ ที่ไหนได้เป็นเลื่อยไฟฟ้า โอ้โหถุงมือมาอีกแล้ว ได้เซต เอาแซลลี่มาผมก็ไม่รู้ว่าจะไปใส่กับตัวไหนเลยตอนนี้ เรียบร้อยต้องเสก ruby เพิ่มอีกแล้วแหละ เอาละเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมเปิดเกียร์เสร็จ ผมจะไปเปิดตู้กาชาด้วย ซึ่งตู้เพิ่มโอกาสที่เพิ่มเข้ามาในรอบนี้เป็นเพิ่มโอกาสคู่เก่ง ผมอยากจะได้ทั้ง2ตัวเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่า ผมจะได้สักตัวหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ เกียร์ชิ้นแรกของเราก็ประเดิมด้วยเกียร์5ดาวแบบนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกโฉลกสักเท่าไหร่โอ้โหเกียร์คันธนู ผมขอสักชิ้นเถอะ6ดาวก็ยังดีอย่างน้อยก็ยังได้ใช้มาโอ้โหไม่ได้อะไรเลยรอบนี้ โอ้โห ยับเลยตู้กาชาผมบอกได้เลยว่าใครที่ใจไม่ถึงพอหรือว่า ruby ไม่มากพอผมแนะนำไปรอคริสต์มาสดีกว่า แล้วก็ค่อยมาเปิดเอากล่องการันตีละกัน เพราะว่ากล่องการันตีในรอบของคริสต์มาสมันรวมกับรอบของโคลาโบด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ และผมมองว่าคุ้มที่สุดแล้วแหละ ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมมาคือในรอบคริสต์มาสน่าจะเป็นรอบที่คุ้มที่สุดแล้วโอ้โหได้อีกแล้ว ส่วนใหญ่ที่ผมได้มักจะได้เป็นค่าตันหมดเลย แต่ก็ไม่ได้ใช้มาเราไปเปิดตู้กาชาตู้เพิ่มโอกาสเรนเจอร์หน่อยดีกว่า ซึ่งตู้เพิ่มโอกาสคู่เก่งก็จะเป็นคุณกินกับตัวของคางูระ2ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เพราะว่าถ้าผมได้มาผมปั้น max แน่นอนมาลุ้นกันที่5ตัวแรกว่าเราจะได้ไหมโอ้โหหัวหน้ากะลาสีเรือหันมาแต่ไกลเลย ผมว่า60ตัวยังไงมันก็ต้องได้เรือเป็ด เอาละผมเริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแล้วมาโอ้โห Mega Machine ตั้งแต่ที่ผมเปิดมาแล้ว7ดาว3ตัวโอ้โห7ดาวอีกแล้วเป็น4ตัว ผมว่า40ตัวสุดท้ายโอ้โหเป็ดมาอีก เอาละตอนนี้คือไม่ต้องคิดอะไรมาก7ดาวโอ้โหออกเยอะเกินตอนนี้รู้สึกเกลือแล้วโอ้โห25ตัวสุดท้ายผมว่าช่วงนี้ผมต้องไปทำบุญหน่อยแล้วแหละรู้สึกว่ามันเกลือแปลกๆมาโอ้โหหัวหน้ากราศีเรือหัน20ตัวสุดท้ายหรือว่าผมจะไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือลีโอนาโตไม้โอ้โหเปิดไปท้อไปบ่นไปก็ยังไม่ได้ตัวที่ผมต้องการ ได้อะไรก็ไม่รู้โอ้โห Mega Machine 5ตัวสุดท้ายมาผมขอหน่อยเถอะมาโอ้โหลูกเสือเมอรี่เรียบร้อยเลยเกมนี้ โอ้โห จบกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเสก ruby เพิ่มแล้วก็มาเปิดตู้เกียร์นี้ต่อกันเลยดีกว่า ผมว่ายังไงผมก็ต้องเอาให้สุดแหละถ้าไม่ได้สักชิ้นหนึ่งผมว่าวันนี้ผมน่าจะนอนไม่หลับแล้วแหละ ขอสักชิ้นหนึ่งก็ได้สำหรับเกียร์ในตู้ในรอบนี้แว่นตาก็ได้แว่นตาก็ดีผมขอแหละโอ้โหขอละไม่ได้ก็ โอ้โหไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ2ชิ้นแรกเราได้เป็นเกียร์เน่าๆมาเลยโอ้โห มาตีมนางฟ้าแบบนี้ผมรู้สึกท้อเลยผมขอแบบขอหายใจแป๊บหนึ่งแล้วกันรู้สึกว่ามันแบบมันเกลือแปลกๆมาโอ้โหอุตส่าห์ว่าจะกดช่วงที่ผมแบบถอนหายใจพอดีแต่ดันไม่ได้อะไรดีๆกับเขาเลยรอบนี้โอ้โหทวนอสรพิษถ้าเป็นเกียร์ในรอบนี้ยังว่าไปอย่างเกียร์ชิ้นนี้คือเน่าเลยเละโอ้โหเละเป็นโจ๊กรอบนี้ เอาเป็นว่าขอเสก ruby เพิ่มอีกนิดหน่อยละกันขอเถอะขอให้ผมสักชิ้นหนึ่งเถอะสำหรับเกียร์ธาตุไฟก็ได้เกียร์ธาตุน้ำก็ยังดีมา ผมขอเถอะคลิปนี้ผมน่าจะยัดไม่ต่ำกว่า 2,000 ruby ไม่รู้ว่าในคลิปนี้ของเราจะเปิดได้สักชิ้นหนึ่งหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันที่รอบนี้แล้วแหละโอ้โหดาบคริสตัล5ดาวมาอีกแล้วตอนนี้ผมแบบใจผมไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วแหละโอ้โหมาอีกแล้วก๊อปปี้วางเลยไหมโอ้โหคาถาหัวนกแก้ว เกลือแปลกๆรู้สึกว่ามันเกลือแปลกๆโอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆเรียบร้อยไอดีนี้ก็ตามสภาพเลยก็เกลือเดี๋ยวผมขอเสก ruby เพิ่มอีกนิดหน่อยละกันส่วนตัวผมรู้สึกว่ายิ่งเปิดยิ่งท้อถ้าเป็นไปได้แนะนำให้มือใหม่ไปรอคริสต์มาสดีกว่าถ้าเป็นผมผมก็อยากจะไปเปิดคริสต์มาสแหละแต่ว่าใจของผมมันอยู่ที่เกียร์ชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็คือผมอยากจะได้มากๆที่เป็นอิจิคาตะ special ผมอยากจะได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นถ้าได้คือผมจบเลยรอบนี้ผมไม่ต้องการอะไรแล้วมาก็ขอให้ได้เถอะอย่างน้อยก็ได้เป็นแบบชิ้นนี้ก็ยังดีอะอย่างน้อยเป็นข้าวหน้ากินโฮคิก็ยังดีมาขอสักชิ้นหนึ่งเถอะตอนนี้ผมขอแค่เกียร์ชิ้นนี้เท่านั้นผมไม่ได้หวังอะไรมากมายนอกจากเกียร์แบบหน้าตู้เลยคือเอาเกียร์เลี้ยวหนาดก็ได้มา ขอเป็นหมวกข้องตัวเลี้ยวหนาดก็ยังดีโอ้โหเรียบร้อยแหวนสายฟ้าสงสัยว่าผมจะขอมากเกินไปแหละ6ดาวก็ได้มาดาบไม้กินโทคิมาโอ้โห ไม่เข้าธีมเลยแต่ละชิ้นโอ้โหลูกแก้ว AG รอบนี้ไม่ได้เป็นธีมนักเวทด้วยมาโอ้โหได้เป็นปืนแพเนตทีแรกผมตกใจนึกว่าเป็นดาบไม้โอ้โหดาบคริสตัลเป็นดาบจริงด้วยแต่คนละดาบมาโอ้โหกระเป๋า5ดาวท้อเลยแบบนี้ท้อเลยเรียบร้อยรอบนี้โอ้โหตามสภาพก็ตามที่เห็นเลยว่ายิ่งเปิดยิ่งเกลือ ผมจะเปิดจนกว่าจะได้มาเดี๋ยวผมขอเอารูบี้มาเพิ่มอีกนิดหน่อยละกัน รอบนี้ถ้าผมเปิดไม่ได้ผมพอเลยผมเอารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายละกันมา ลุ้นกันที่รอบนี้ว่าผมจะได้ไหมถ้าไม่ได้ผมไม่เปิดต่อแล้วผมไปรอยาวๆคริสต์มาสเลยเพราะว่าถ้าผมเปิดต่อมีหวังผมเกลือหนักกว่านี้แน่นอนแล้วก็น่าจะโดนเยอะกว่านี้ด้วยมาขอให้ได้เถอะโอ้โหเรียบร้อยแว่นปีกเมฆชิ้นแรกมาก็ได้6ดาวแล้ว6ดาวมาอีกแล้วโอ้โหใจผมไปอยู่ที่ตาตุ่มจริงๆตอนนี้คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วโอ้โหเกียร์ โอ้โห เอาละรอบนี้ก็ทำใจแล้วแหละว่าผมจะเปิดไม่ได้แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกลือขนาดนี้แบบโอ้โหที่แรกผมคิดว่าน่าจะเปิดได้สักประมาณในงบ1,000 รูบี้ก็น่าจะได้มาสักชิ้นหนึ่ง6ดาวก็ยังดีแต่ว่าโอ้โหก็อย่างที่เห็นเลยว่าแม้กระทั่ง6ดาวในรอบนี้ก็ยังไม่ออกให้ผมโอ้โหเน่าเฟะเลย ที่จริงผมคิดว่ามันน่าจะออกให้แหละสำหรับเกียร์6ดาวอย่างน้อยถ้ามันได้มามันก็ยังได้ใช้แต่สุดท้ายก็เปิดไม่ได้เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเปิดแล้วไม่ประสบความสำเร็จละกันก็ถือว่าเกลือแบบเกลือหนักมากๆเอาตรงๆคือใครที่อยากจะได้เกียร์ชิ้นนี้หรือว่าอยากจะได้เกียร์ในรอบนี้ผมแนะนำไปให้สุดจนถึงการันตีเลยซึ่งการันตีในรอบนี้มันมีให้อยู่แล้วก็นับรวมกับรอบโคลาโบด้วยสำหรับใครที่อยากจะได้ผมแนะนำให้ไปสุดซอยเลยแล้วก็ไปเลือกเอาเกียร์ อิชิคาตะ special ผมบอกเลยว่าเกียร์ชิ้นนี้คุ้มแน่นอนแล้วก็ใครที่ได้ค่าสูงถึง 1,200 ผมบอกได้เลยว่าเจ้าบอสมืดจะเป็นตัวที่โกงมากๆและใครที่ยังไม่มีบอสมืดผมก็แนะนำว่าให้เปิดเก็บไว้ดีกว่าเพราะว่ายังไงบอสมืดก็มีโอกาสที่จะมาในรอบนี้เหมือนกันน่าจะมาประมาณปลายเดือนเพราะว่ามันเป็นตัวแสงมืดที่น่าจะเป็นตัว top ที่สุดในปีนี้แล้วและผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสมาสูงมากๆสำหรับเจ้าตัวของบอสมืดและก็เป็นไปได้ที่มันจะมาในเดือนนี้ด้วยก็รอกันละกันว่าจะเป็นตัวนั้นจริงหรือเปล่าถ้ามาจริงแนะนำให้เปิดเก็บไว้และผมบอกได้เลยว่าใช้งานได้แบบระยะยาวแน่นอนเนื่องจากว่ามันเป็นค่าความเสียหายเอ็นพื้นที่แล้วก็เรนเจอร์ตัวยุคสมัยใหม่ๆเขาก็เริ่มที่จะทำเป็นเรนเจอร์ตัว damage มาเยอะมากๆแล้วเกียร์ชิ้นนี้ก็เลยน่าจะเป็นเกียร์ที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับตอนนี้แล้วก็ในอนาคตผมแนะนำเลยใครที่ไปสุดก็ไปให้สุดซอยเลยก็เป็นเกียร์ที่ดีมากๆและ ID หลักของผม เพื่อที่จะไม่ทำให้คนดูผิดหวัง ผมจะไปสุดซอยเหมือนกัน แล้วก็ไปรอลุ้นกันที่ในรอบของคริสต์มาสด้วย ก็ไปรอติดตามกันแล้วกันว่าผมจะไปสุดซอยกี่กล่องกัน และผมจะไปยันกล่องเลือกเลยหรือเปล่าก็รอติดตามกันได้ ส่วนใครที่งบหมดอยากจะเติม ruby หรือว่าอยากจะเติมตุนไปรอเกียร์คริสต์มาสผมขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่อยากจะจัดแพ็กเกจรายวัน เติมแพ็กเกจรายปี ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันถือว่าคลิปนี้ผมเป็นคลิปแรกเลยแหละที่ผมเปิดแล้วรู้สึกว่ามันเกลือหนักจริงๆ ยิ่งเป็น ID หลักผมบอกได้เลยว่าผมยัดไปไม่ต่ำกว่าพันบี้แล้ว ผมไม่เห็นแม้กระทั่งเกียร์7ดาวหน้าตู้สักชิ้นเลย ผมได้มาแค่เกียร์6ดาวชิ้นเดียวซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปโอ้โหคือเกลือจริงๆแหละอ่ะก็ไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ